แว่นดีไซน์ที่เรียกว่า Havana นะครับบางท่านเนี่ยผมเห็นนะก็จะเรียกว่าเป็น แว่นลายกระนะครับ tiger ก็มีนะแบบนี้ที่เราจะเห็นผ่านหน้าเว็บไซต์ของแต่ละแบรนด์ต่างๆนะครับจะเรียกว่าเป็นสีของ Havana นั่นเองนิยามของคำว่า Havana นะครับเป็นเมืองหลวงนะครับที่มีพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศคิวบานั่นเองซึ่งเป็นเมืองแห่งสีสันนะครับที่มีความโดดเด่นทางวัฒนธรรมเนี่ยมากที่สุดในฝั่งทะเลแคริบเบียนเลยครับสไตล์คลาสสิกนะครับของ Havana เนี่ยมาจากโทนสีน้ำตาลนะครับผสานกับสีส้มนะครับแล้วก็สีทองนะซึ่งลายที่เราเห็นเนี่ยลายกระเนี่ยเป็นการจำลองเสมือนจากกระดองเต่านั่นเองครับเพราะว่ายุคแรกๆนะครับก็จะมีการผลิตเฟรมแว่นตาเนี่ยมาจาก เขาสัตว์นะครับจากกระดูกสัตว์แล้วก็จาก กระดองเต่านะคะใครที่ใส่แว่น Havana นะครับคุณจะได้ลุคเท่ๆนะครับมีความเหมือนกับว่าเป็นหนุ่มคิวบานะครับอาจจะใส่สูทหรือเป็นสไตล์วินเทจนะครับ collector นักสะสมนะครับที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถเลือกใส่ได้เลยเราจะเห็นเลยนะครับว่าเซเลบต่างประเทศนะครับฝั่งยุโรปเนี่ยนิยมสุดๆเลยนะครับทุกคอลเลกชันต้องมีนะครับสีแบบนี้นะซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็น Fendi Roma นะครับมีการสลักนะครับโลโก้นะ Fendi นะครับแล้วก็คำว่าโรมาเล็กๆด้านล่างด้วยนะครับเป็นคอลเลกชันใหม่นะครับเขาจะมีความกึ่งโปร่งแล้วคุณจะเห็นแกนตรงกลางเลยครับเพราะฉะนั้นความแข็งแรงนะครับมีแน่นอนความแข็งแรงที่มาพร้อมกับการใส่ที่สบายมากๆครับ Fendi เป็นแว่นที่สวมใส่ได้สบายมากๆเลยครับผสานกับเลนส์สีชานะครับ blend กันนะครับสวยมากครับ match กันมากนะครับนี่ยูนิเซ็กนะครับใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้นะ Made in Italy นะครับไปพร้อมกับกล่องใบนะครับ full set ครบๆเลยเหมือนเดิมครับช็อปออนไลน์นะครับแล้วก็มาที่หน้าร้านได้เลยนะครับ Glasses Society เรื่องดีๆเกี่ยวกับแว่นครับ